สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะนะครับ วันนี้เราก็มาเลาะอยู่ที่จุดเดิมครับ มันดูน้ำขึ้นครับ ฝนตกอาทิตย์ที่แล้วครับ ตกแรงครับ น้ำก็พอขึ้นอยู่ครับ ทีแรกมันก็แห้งครับ นี่ก็ฝนตกหนักเลยน้ำขึ้นสักหน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่ขึ้นเลยครับ ผม วันนี้ครับกับบรรยากาศนี่ครับสระ พอมีน้ำอยู่ครับ ดีกว่าไม่มีน้ำครับ อากาศเย็นดีครับ อันนี้ก็เวลามัน6:54ครับ ก็เป็นเส้นทางที่ผมผ่านมาทำงานครับ เลยผมมาแวะ อัปเดตดูครับ ว่าน้ำมันถึงไหนแล้วอะไรถึงไหนครับ ก็ปรากฏว่าน้ำก็ขึ้นอยู่ครับ มันก็โอเคเลยครับท่านผู้ชม ครับ ทีแรกว่าผมจะไปอัปเดตอีกจุดหนึ่งครับ เลย ผมไม่ได้แวะครับ แต่วันนั้นที่ผมว่างๆครับผมจะแวะไปถ่าย อีกบ่อหนึ่ง ให้ดูครับ ว่ามันน้ำมันก็ขึ้นเยอะหรือเปล่าครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยครับ ก็เป็นวันที่ผมจะมาทำงาน ทำโอครับ หาเงินครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นกระปุกข้าวโพดนะ ปลูกข้าวโพดเอาไว้กิน ครับ น้ำขึ้นแบบใหม่ๆนะครับ ผมว่าน่า ตีปลาช่อนนะ คงจะไม่เหลือแล้วครับ บ่อหากินครับ บ่อหากินชาวบ้านครับ ทั้งหว่านแหทั้ง ตักตะข่ายครับปลาก็อาจจะ เหลือน้อยมั่งอะไรมั่งครับ มีคนหาแต่ไม่มีคนปล่อยครับ นี่ครับกับบรรยากาศครับ หมอก ก็พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นนะครับผม วันนี้ค่อนข้างอาจจะร้อนเนี่ยผมว่าแดดขึ้นในเช้าเลยครับ ขอบล้อมด้วยครับป่าไม้ธรรมชาติครับ นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู อากาศดีมากเลยครับ แล้วก็เสียงเพลงบุญกฐินครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่เข้ามารับชม ของแท้ ของแท้ ของแท้แท้วะ วันนี้เราก็มาอัปเดตครับ อัปเดตวันอาทิตย์ พาเลาะเรื่อยๆครับ ตุ้ยพาเลาะก็พาเลาะจริงๆครับผม แหม จุดนี้ดีเลยเนี่ย หาตีเหยื่อปลอมเนี่ย น้ำขึ้นใหม่ๆเนี่ย ครับ วันนี้ก็มองไม่ค่อยมีครับ วันไหนที่ผมถือไอ้เบ็ดเหยื่อปลอมมาเนี่ย โห เต็มบ่อครับ พูดง่ายๆครับ วันนี้ผมมาแวะดูเนี่ย ไม่มีมองอะไรเลย วันไหนเหยื่อปลอมมา มาลองตีดูเนี่ย โอ้โห เต็ม เต็ม ฝั่งนั้นก็ต้นตาลครับ เอา เสียงอะไร เสียงปลาบ่ เสียง เป็นธรรมชาติดีเลยครับผม กล้องอาจจะสั่นหน่อยครับ ก็เอาโทรศัพท์ถ่ายครับ ไม่ได้เอากล้องถ่าย ตรงนี้ก็เป็นป่ากฐินครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาเอารถแมคโครมาเกลี่ยเตียนลืบเลยครับผม ตอนนี้รกหมดแล้วเนี่ย นะครับ มาตัดให้หนูให้แพะอย่างดีเลยเนี่ย เอามาฟันให้แพะอย่างดีเลยเนี่ยกฐินนะ กับบรรยากาศที่สดชื่นครับ ใครมาดูคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวย มีเงินทองไหลมาเทมา คนไลค์คนละแชร์ครับ แชร์เข้าไปเยอะๆ แต่ก่อนเตียนครับ ปล่อยไว้นานรกเลย คือเดิม เตียนลืมเลยแต่ก่อน นี่ครับ เหมือนอะไรครับ เหมือนไหมครับ เป็นกลีบเลยครับ มีกลีบใหญ่ ก็6 โมง 59แล้ว 7 โมงละ เดี๋ยวเราก็เดินไปหารถเลย เดี๋ยวไปปิดคลิปอยู่ที่รถเลย วันนี้เราก็พาเลาะ เลาะอย่างเดียว เลาะอย่างเดียว เขียวลูกพ่อ พ่อสอนไว้ โอ้โห ดูนกอยู่บนต้นไม้ นะครับ นก ไป แล้วเราก็เดินไปที่รถ แล้วก็เราก็ไปปิดคลิปอยู่ที่รถ โอ้ เสียงนกร้องเป็นธรรมชาติดีเลยครับ ตรงนี้เป็นประตูน้ำอ่ะ โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ คลิปนี้ครับผมก็จะเดินทางไปทำงานแล้ว ขอเพียงอัปเดตเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ผมจะไปอัปเดตที่ไหนเมื่อไหร่ ฝากติดตามช่องตุ้ยพาเลาะ คลิปนี้ก็สบายพี่น้อง